ป้า ดูหน้าหมาม้าสิเนี่ยเป็นร่องรอยแล้วก็ตีนกาก็แบบว่าเต็มหน้าหน้าเหี่ยวหน้าย้อยไปหมดแล้วเนี่ย
เออจริงด้วยแก่จริง
บ้าแก่เกิดอะไรเรามันก็แค่แบบว่ามีริ้วรอยหย่อนนิดหย่อนคอยนิดหน่อยแค่นั้นเองว่าแต่ขอตังค์หน่อยดิมาม่าอยากไปฉีดโบท็อกฉีดฟิลเลอร์
โอ้ยจะไปทำทำไมสิ้นเปลืองแค่นี้ก็สวยอยู่แล้ว
สวยแต่มันจึงสวยไม่พออะมาม่าอยากให้หน้าแบบว่าตึงตึงแบบตึงไปถึงดาวอังคารเลยแบบป๊า
เออ โอ้ดาวอังคารเดี๋ยวป๊าป๊ามองไม่เห็นนะเออเลยวันก่อนอ่านข่าวมามีคนหนึ่งนะไปทำโบท็อกฉีดโบท็อกมาแล้วแพ้แก่ทั้งร่างเลยนะหมาม้า
เออไม่เป็นไรคนอื่น ป๊าก็เวอร์ไปแหมข่าวเขอที่ไหนไม่เห็นมีเลยไม่รู้แหละป๊าเอาตังค์มามานัดหมอเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ไปไปไปแต่ว่าอย่าไปไกลถึงดาวอังคารเอาพระจันทร์ก็พอ อืม
ดีมากเลยป๊า
The next morning.
โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย โอ้ย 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 นี่มันอะไรกันเนี่ยหรือว่า โบท็อกมันเริ่มทำงานฉันแพ้โบท็อกหรือเปล่าเนี่ยไปอาบน้ำก่อนดีกว่าโอ้
เสียงอะไรแปลกๆ
เฮ้ยใครอะออกไปออกไปเข้ามาได้ไง
นี่มามาเองจำไม่ได้กันหรอ
ในตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ออกไป
มามาเอ
นี่แอนเหรอเมียหรือแม่วะเนี่ยโอ้ย
ง
มันแก่กว่าไม่เนี่ยมาม่าโอ้
ตาย
โอ้
โห
นี่เกณฑ์ไปไหนล่ะ
เกณฑ์เหรอเกณฑ์หลับอยู่ข้างบน
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยว
ไปช่วยหมาม่า
ไปดู
ไปช่วยอาม่าไป ช่วยอาม่าหน่อยประคองหน่อยโอ้ย
ลูก โอ้
ตายแล้ว
ไปช่วยจูงไปดูเกณฑ์ข้างบนหน่อย
โอ้จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ มาแล้ว
ระวังให้อย่าให้ตกบันไดนะอย่าให้ตกบันไดขั้นเดียวตกไปเลยขั้น
พูดจานี่ไม่ถนอมน้ำใจกันเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ โอ้ปิดประตูด้วยเดี๋ยวน้องตก โอ้เบบี้เกน เบบี้เกนทำอะไรอยู่ลูก เอามาหามามามาหามามา มากอดหน่อยมา เกนมากอดหน่อยเอามามาขอกอดหน่อยนะ
มาม่าไม่ได้มาม่าน่ากลัว
มาม่าขอกอดหน่อยมามาอุ้มอุ้มอุ้มหน่อยอุ้ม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 โอ้ทำไมเบบี้เกนไม่ยอมให้มามาอุ้มเนี่ยฮะ
ตีซ้ำด้วย
โอ้ยกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะดี
โอ้
มาขออุ้มหน่อยมา โอ้ยทำไมตัวมันหนักอย่างนี้เนี่ย โอ้อุ้มไม่ขึ้น
มาม่านี่เกนหรือดัมเบล เกนหรือดัมเบลมาม่าไปนั่งไหมคะ
โอ้ นั่งเหรอนั่งพื้นไม่ไหวนั่งโซฟานี่แล้วกันเนาะ โอ้ย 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 ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้กับอีแค่อุ้มไปเกนเนี่ยฮะ โอ้ย นั่งเล่นกันดีๆนะหม่าม้าตามวิ่งไล่จับไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ เป็นเด็กดีนะลูกนะ โอ้ยเล่นกันเบาๆได้ไหมเนี่ย อ้าวนี่ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล อ๋อครูประจำชั้นน้องกายเหรอคะ ใช่ค่ะคุณแม่แบบว่าช่วงนี้แก่นิดนึงแพ้โบท็อกค่ะคุณครูมีอะไรคะน้องกายโดดเรียนเหรอคะโดดเรียนเอาแต่เล่นเกมเหรอคะไม่ส่งงานด้วยเหรอคะ โอเคโอเคเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยตักเตือนให้นะคะขอบคุณคุณครูที่ส่งข่าวค่ะ กาย คุณครูบอกว่า กายโดดเรียนเหรอ อะไร โอ๊ยไอ้เจ้ากาย โอ๊ย โอ๊ย นี่จะหนีไปไหนโอ๊ย โอ๊ย หนีไปให้รอดนะจะเจอเมื่อไหร่จะเอาไม้เรียวมาฟาดเลย
พี่แอนครับพร้อมถ่ายเฮ้ยพี่แอนเป็นอะไรเนี่ยพี่แอน
เป็นอะไรฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว
พี่ไหวแน่นะพี่
ไหว
5 4
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามแอนคิด
cut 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 ไม่ได้เลยพี่แอนเอาใหม่ครับเอาใหม่5 4
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ มาดามแอน คิเช
cut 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 โอ้ยไม่ได้เลยพี่แอนโอ้ยวันนี้ไม่ได้เลยพี่แอน
สบายดีนะ
โอ้พี่พูดตะกุกตะกักตะกุกตะกักโอ้ยไอคอกไอแคปโอ้ผมเป็นห่วงพี่พี่ไปพักก่อนดีกว่าครับพี่วันนี้
ยกกองเก็บของให้ด้วยนะ
โอเคครับ แล้วจะจัดมาทำไมเนี่ย
Later.
มา หลบให้คุณยายหน่อยเนาะ
เอาคุณด้วย
หิ้วปีกจะเลยแล้ว
ตายตาย
นี่อะไรเนี่ย
กินไก่
อาหารแบบนี้มาม่ากินไม่เป็นหรอก
โอ้ยอาหารให้อาม่าก่อนอ่ะ
นี่ไก่
อาหารเด็กวัยรุ่นมีแบบข้าวต้มเจียมวย
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรกินอย่างนี้ก็กินต้องกินอย่างนี้แหละเดือดร้อนต้องมานั่งป้อนอะไรเยอะแยะ อะไรไก่ติดคอแล้วเหรอ
ฟันติดคอ
ฟันติดคอ แล้วไปหาหมอไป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 เดือดร้อนอีกโอ้ยโอ้ยหนักหนา โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยข้าว
โอ้ โอ้
เฮ้ย
ตกใจอะไรแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้
โอ
ย้ก็ฉันต้องเดินช้าๆมันก็ไม่มีเสียง
ย ตกกระจายหมดเลยโอ้ย นึกว่าบ้านพักคนชราเนี่ยบ้านเราโอ้ย
นี่เดี๋ยวก็จะโดนหรอกเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไรนะงานเนี่ย
เกลียดกันจริงๆหรอถ้าฉันต้องแก่ไปขนาดเนี้ยตลอดไปอ่ะป๊าป๊าจะยังรักมาม่าไหม
ไม่โอ้
นี่
ล้อเล่นล้อเล่นรักสิรักสิโอ้แต่ว่าฉันก็ต้องดูแลเธอเยอะหน่อยสิเนี่ยนะ
เอานวดหลังนวดหลัง
เดี๋ยวว่าจะหาเมียน้อยมาเพิ่มมาปฏิบัติ
โอ๊ย
ไม่ใช่ปฏิบัติเธอไงโอ้ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โอ้โอ้
เอาแอน
โอ้เจ็บ
แอน
เจ็บ
แอนแอนเป็นไรแอนแอนแอนเป็นอะไร แอนจะเพิ่งตายนะอย่า
ก็ไม่เจ็บเอ๊ะหรือเราฝันไป ป๊า ป๊า โอ๊ยป๊า โอ๊ย ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
ยูโรจะไปร้อยใหม่ไหมลูกยูโร จะไปร้อยใหม่ไหมโบท็อกไหมลูกยูโร มาม่ามาม่าเป็นไร
โอ้ ยก็เมื่อคืนสิแทบไม่ได้นอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวหวีผมให้นะอ๋อเป็นไรอ่ะเมื่อคืน ไม่ได้นอนเพราะอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยไม่ได้นอนได้ไง
ก็นอนไม่หลับมัวแต่คิดเรื่องแก่ไม่แก่อะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายแก่ไม่แก่ยังไงมันก็แก่เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยปากไม่ดี
แก่ไม่แก่ยังไงป๊าป๊าก็ไม่รัก
เฮ้ย
เอ้ยแก่ไม่แก่ยังไงกับป๊าป๊าก็รักเฮ้ย
ถูกแล้ว
เอาถูกแล้วอ๋อโอเคอย่าไปคิดมากนะ
อย่าไปคิดมากไม่คิดมากได้ไงล่ะ โอเคค่ะและนี่นะคะก็เป็น เหตุการณ์สมมุติเนอะเอาจริงๆคือแก่ไม่แก่เนี่ยป๊าป๊ายังไงก็ต้องรักถูกไหม
ไม่รัก
ป๊าไปไหนไม่รอด
เอ้ย <laughs>
<laughs> นะคือเอาเป็นว่าคนเราจะ
ช่วงนี้กระแสเอาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้านมาแรงด้วยนะคะเอาไหมคะ
โอ้ ไม่ได้
<laughs> มีอึ้ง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 
<laughs> ไม่ดีนะอ่ะโอเคคืออันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สมมติเอาเป็นว่าถ้าผู้หญิงอ่ะอยากจะรักสวยรักงามนู่นนั่นนี่อ่ะจริงๆทำก็ไม่ผิดนะคะแต่ทำอยู่ใน
โอเค อ่า อ่า ค่ะ
งบประมาณที่ตัวเองทำได
จริงๆแล้วอ่ะดูแล้จากข้างในดีที่สุดค่ะนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่แบบว่า
เรื่องพักผ่อนก็อยากพักผ่อนให้เพียงพอเยอะ
ยังพูดไม่จบเลยใจเฮ้ย
เอ้ย
พักผ่อนให้เพียงพอคือเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่แบบยังเป็นวัยรุ่นแบบเกสเลย
พักผ่อนอ๋อ แล้วนี่มานั่งทำอะไรไม่มีบทหรือไงฮะ
ไม่มี
พูดบ้างสิโอ
คืออย่างน้อยคือ
้
เอาแล้วให้พูดอะไร
พักผ่อนนอนหลับให้เยอะนะ
อ่า
กินน้ำเยอะๆทาครีมบำรุงผิวตามช่วงอายุวัยแค่นี้ค่ะเราก็จะดูแบบสวยสมวัยของเราแล้วนะมาสวยสมวัยไหม
โอเค อ๋อ จ้าโอเคไหม
จ้ะ
จ้า
สวยเกิน
<laughs> โอเคนะคะก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบายบาย
บ๊ายบายมีผมไหม
ไม่ หัวฉันยุ่งฉันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาหวีหมามาหวีหัวฉันได้นะ
จ้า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 
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย